สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะได้รับพรดีๆในช่วงเทศกาลปีใหม่กับหลวงพ่อใหญ่ วัดแจ้ง เก่าประจันตคาม
เมืองเก่า
วัดแจ้งเมืองเก่าประจันตคามนะครับ พระผู้มีประสบการณ์ผ่านชีวิตเฉียดยมบาลมา2 ครั้ง ในช่วงปีใหม่นะครับ ชีวิตเราใกล้ความตายขึ้นทุกทีทุกที ในฐานะที่พระอาจารย์มีประสบการณ์ อยากจะให้เตือนสติยังไงในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
ก็คำว่าปีใหม่ปีเก่านะญาติโยมทั้งหลาย มันก็เป็นสภาวะสมมุติกันเท่านั้นเองแหละ แต่ที่จริงปีใหม่ปีเก่ามันก็ไม่มีในโลกหรอก เพียงแต่เรามากำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นว่า12 ราศีบ้างเป็นรอบปีบ้างอะไรนะ แต่เราก็ถือว่าเทศกาลระหว่างปีเก่าปีใหม่มันก็เป็นค่านิยมของพวกเรา ก็เอามาเป็นทัศนคติเป็นแนวความคิดว่าปีเก่าผ่านไปแล้วนะ ปีใหม่จะมา นี่คือการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราโดยทั่วไป จะเป็นชนชาติใดลัทธิใดศาสนาใดก็แล้วแต่ ก็จะมีกติกาคล้ายๆกันแบบนี้แหละ มีปีใหม่ปีเก่า แต่ตอนนี้เขาก็มีแนวความคิดที่จะ แนะนำกันในลักษณะว่า คนเราเนี่ย ที่แล้วมา คือปีเก่าก็แล้วกันนะเราทำอะไรบ้าง และปีใหม่เราจะทำอะไรบ้าง ท่านให้มีแนวความคิดตรงนี้ว่าปีเก่าที่ผ่านมาเราทำคุณงามความดี หรือทำสิ่งที่ไม่ดี เราควรแก้ไขยังไงปรับปรุงยังไงนี่เป็นกฎกติกา ปีนี้ เราอาจจะบกพร่องไปนะ เราอาจจะผิดพลาดไป หรือเราอาจจะยังทำในสิ่งนั้นยังไม่มากพอนัก ปีหน้าเราจะเริ่มต้นใหม่ เป็นการกำหนด อธิษฐานจิตตั้งใจไว้เพื่อที่จะ ปรับปรุงตัวเอง นี่คือแนวความคิดของพวกเรา เราจะเอาวันที่ 31 30 31 ธันวาเป็นการสิ้นปีเก่า แล้วก็มาเริ่มต้นปีใหม่เมื่อวันที่ 1 มกราคม ทุกปีทั่วโลกเป็นอย่างนั้น ดังนั้นระหว่างปีใหม่ปีเก่านี้ท่านให้เราพิจารณาตนเอง แล้วก็ว่าตัวเองทำอะไรบ้าง เหมือนเราทำธุรกิจเหมือนกัน ถ้าเกิดมันขาดทุนเราก็หาทางแก้ไขซะ หรือเราทำในสิ่งที่ พลั้งเผลอหรืออาจจะพลาดไปผิดไป แล้วก็กลับมาคิดใหม่ ทำใหม่ ประมาณนั้น ดังนั้นระหว่างปีใหม่ปีเก่านี่ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญคือการพิจารณาตัวเองและก็ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเองให้มันดีขึ้น นี่คือเป็นคติ เตือนใจของพวกเราทุกคนนะระหว่างปีใหม่ปีเก่า แล้วก็ อาตมาก็อยากจะ อวยพรให้พวกเราทุกคน ญาติโยมทุกคนที่ติดตามรายการนี้มาโดยลำดับนะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนั้น มีจิตใจที่ เข้มแข็ง ผ่องใส จิตใจร่าเริง จิตใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็จิตใจที่มุ่งไปสู่ในการที่จะสร้างคุณงามความดี เพราะชีวิตเรานั้นมันน้อย เฉพาะพวกเราเองน่ะไม่กี่สิบปีแล้วเราก็จะต้องละโลกนี้ไป การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นเป็นของธรรมชาติที่เราต้องพบปะ ดังนั้นในปีใหม่ที่จะมาถึงเนี้ย ก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้น มีความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บที่มันกำลังระบาดทั่วโลกอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้ทุกคนจะได้ประสบพบปะ ขอให้แคล้วคลาดจากบ่วงมารทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายที่เป็นสิ่งไม่ดีก็ขออยากให้มาแผ่วพานกับชีวิตเรา ให้ชีวิตเราอยู่ในร่มแห่งธรรมะ เป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิใฝ่ในการทำบุญตลอดไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกท่าน เจริญพร
สักบทครับมน อ๋อโอเค <laughs> ตรงๆนะครับหลวงพ่อบอกแค่นี้พอ <laughs> คือหลวงพ่อครับวัดหลวงพ่อนี่มีการพัฒนาอะไรยังไงเพิ่มเติมนิดหนึ่ง วัดเนี้ย
โอ้อีกหน่อยเนาะ
ครับ
วัดแจ้งนี่นะโยมมันก็พัฒนามาโดยลำดับเลย
ครับ
วัดแจ้งเดิมนั้นมันเป็นฐานทัพหลวงที่เนี่ย เป็นที่ตั้งฐานทัพระหว่าง สมัยเรายกทัพไปตีเขมรก่อนนะ
ครับ
วัดแจ้งก็เป็นที่ตั้งทัพเป็นฐานทัพ ตั้งแต่2376นะโดยประมาณ ก็ หลังจากนั้นมาก็แม่ทัพนั้นก็มาสิ้น ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้แม่ทัพ
ครับ
คือพระภักดีเดชะท้าวอุเทนนั่นแหละ แล้วก็สิ้นไปก็มาสร้างเป็นวัดแจ้งขึ้นมา ท้าวอุเทนนั้นเป็น ราชโอรสของเมืองลาว สมัยเมืองลาว มาตั้งที่นี่
ครับ
โดยที่ทางเมืองไทยเราทางพระเจ้าอยู่หัวเมืองไทยเราขอให้มาเป็นช่วยรบไปเขมรในสมัยก่อนนะ
ครับ
นั่นแหละก็ แล้วก็วัดแจ้งก็ตั้งกันมายาวนะโยมนะก็พัฒนามาโดยลำดับ ก็ทุกวันนี้ก็ พัฒนาไปได้ดีได้เยอะแล้วแหละ ก็ในปัจจุบันนี้ก็ปราจีนบุรีมีอยู่ประมาณสัก400วัด มันน่าจะเป็นวัดเดียวนะที่มีการศึกษา เกือบครบองค์ประกอบ
ครับ
มีงานเผยแผ่ มีอะไรหลายอย่างนะพัฒนามาจนเราได้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของประเทศพ.ศ.
ครับ
2512ถ้าจำไม่ผิดนะ
ผมยังไม่เกิด
แล้วก็มาเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น ปี 38แล้วมาเป็นอุทยานการศึกษาดีเด่นของประเทศก็ปี
ครับ ครับ
41โดยประมาณนะ ประมาณนั้นนะ ที่ทุกวันก็มีการเรียนการสอนมีการพัฒนาเสนาสนะ พัฒนาไปโดยลำดับ ปัจจุบันนี้นะ
ปีใหม่ถ้าใครมาขอพรที่ท้าวเวสสุวรรณวัดแจ้งนี่เขาขออะไรกันครับ
สำหรับท้าวเวสสุวรรณที่เราเคยปรารภเคยคุยให้ฟังนี่นะแล้วก็ถือว่าเป็นท่านเป็นเทพชั้นสูง
ครับ ครับ
นะก็รู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนี้มีคนมาเยอะนะตอนนี้แต่ละวันแต่ละวันนะมีญาติโยมมา กราบมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนี้เราที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ เราก็สร้างตามที่ ในนิมิตสั่ง เราก็ไม่ได้สร้างกันขึ้นมาเองนะเราคิดว่าน่าจะเป็นองค์เดียว ของโลกนะ ที่บริบูรณ์ที่สุด ที่มีองค์ประกอบในองค์ท่านบริบูรณ์ ตอนที่เราสิ้นไปนิมิตไปนะ ท่านก็ไปเจอท่านท่านก็บอกให้เรามาสร้าง ท้าวเวสสุวรรณนี่แล้วก็ทำตามท่านนั่นแหละ ก็ขึ้นมาโยมจะมากราบมาไหว้มาบูชาก็ได้โยมท้าวเวสสุวรรณ
เขาที่นี่เขาชอบเขามาครอบขออะไรกัน
มันก็การประกอบอาชีพการดำรงชีวิตการ ต้องการให้ความเจริญเกิดขึ้น
ครับช่วง
มีโชคมีลาภไปนู่นแหละเขาว่าแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บเขามี
ครับ
หลายๆอย่างที่มาขอกันนะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับคนในปราจีนต้องมาควรมาเพราะว่า
ก็มีโยมเมื่อวานตรัง พัทลุงปัตตานีเข้ามาแม้แต่นครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
และโยมที่เชียงรายก็มาอำเภอพานเมื่อวานนี้เชียงของ
ครับ
แถวมหาสารคามมาท่านนายกก็มาเมื่อวันก่อนนี้ แล้วก็สกลนคร
ครับ
มาร้อยเอ็ดมาเมื่อวานพวกผอ.ทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็ท่านแนวโคราชศรีมาแต่ท่าน ที่นู่นที่กันทรลักษ์ก็มากัน
ครับ
พวกนายกทั้งหลายนะก็กลุ่มมา เพราะนายกที่ กันทรลักษ์เนี่ยเป็นคนที่เอาลำไส้4 ล้านกว่าบาทมาใส่ในตัวท่าน เป็นเงินเป็นทองคำ แม้แต่ การบุรีราชบุรีก็เอาดวงตาท่านมา ม้ามเนี่ยเอามาจากทิเบตใหญ่ขนาดนี้นี่นั่นตัวท่าน
อยู่ในองค์เทพองค์เทพท้าวเวสสุวรรณ
ทุกคน นะอยู่ในองค์ท่านแล้วก็กันทรลักษ์เนี่ยก็แม้แต่สุรินทร์นี่นะ ก็ แต่ละส่วนมีผู้คนเอามาท่านไปตามมาเองนะอาตมาไม่ได้ไปตาม ท่านไปเอามาเองแม้แต่กระถางธูปโยมที่นั่นเนี่ยมันแปลกดีเหมือนกันโยม
ใส่มาจากจีน
กระถางธูปใบละ 17,000 เนี่ย โยมไอ้ กำแพงเพชรเป็นคนเอามา ท่านไปเข้านิมิตเขาแล้วก็เอามา
ใส่มาจากต่างประเทศหมด
แต่ละแห่งแต่ละแห่งนะ
ชื่อจีน
นี่คือเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้นะ
ครับผม
เป็นเกร็ดความรู้ที่เราไปเจอมา
ก็ ช่วงปีใหม่มาขอพรได้ที่นี่นะครับขอได้ทุกอย่าง แต่ ได้ทีละอย่างพอนะถ้าได้ทุกอย่างไม่รู้จะเอาไปที่ไหน <laughs> แค่นี้นะครับธรรมะดีๆจากหลวงพ่อใหญ่นะครับสวัสดีครับ